เครื่องนี้ชื่อว่าเครื่อง Pet Me นะครับเป็นเครื่องเป่าลมน้องแมว จะสามารถเลือกอุณหภูมิเย็นหรือว่าร้อนได้นะครับ น้องแมวจะเข้าไปอยู่ในนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง และจะออกมาพร้อมที่ขนแห้งๆนุ่มๆเลยนะครับ สบายน้องแมวมากๆ
เจอแล้วค่ะ โดมเป่าขนสำหรับสัตว์เลี้ยง ความกว้างด้านในนะคะ ฐานเนี่ยกว้าง สี่สิบสองเซนติเมตร สูง สามสิบเจ็ดเซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบเซนติเมตร ตัวนี้จะมีลมออกมารอบทิศทาง อุณหภูมิตั้งได้ตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบ องศา ปรับความเร็วของลมได้ มีโอโซนฆ่าเชื้อโรค นี่ถ้าเปรียบกับรุ่นอื่นที่เป็นสี่เหลี่ยม ก็รุ่นนั้นจะใช้ U แสง ยู วี ในการฆ่าเชื้อเนาะ แต่รุ่นนี้จะเป็นโอโซนนะคะ ถ้าน้องนั่งอยู่กับที่เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาในการเป่านานสักหน่อย แต่ถ้าน้องขยับตัวตลอดเวลาเนี่ยปั่นได้เป่าแห้งได้เร็วค่ะ อย่าลืมศึกษาเงื่อนไขการรับประกันนะคะ ทุกครั้งที่ unbox ให้ถ่ายวิดีโอไว้เพื่อใช้ในการเคลม สินค้าส่งจากเมืองไทยราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ สำหรับ TikTok ลิงก์จะอยู่ใน bio ขอบคุณค่ะ